กราบเรียนผู้อำนวยการและคณาจารย์ทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงนงนภัสทองคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชุติมนต์ สิริเจริญพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิกิติ ม่วงศรีจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสกุลวัฒน์เหมือนค้าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ครับ Good morning. My name is Apawin Pekacham. My friend call me Win One.
Good morning. My name is Kanchana Pumma Kangsai. My friend call me Pan.
Good morning. My name is Chotili Karim. My friend call me Tan.
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน โครงงานของพวกเรามีชื่อว่า หนูจ๋าเงียบๆหน่อย ปัญหาที่พบบ่อยคือ นักเรียนชอบพูดคุยกันขณะรับประทานอาหาร จึงไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหาร
สาเหตุของปัญหาคือ นักเรียนชอบพูดกันในขณะรับประทานอาหารกลางวันค่ะ
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรจำนวน 662 คน
เป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรมีมารยาทในการรับประทานอาหารกลางวันค่ะ
วิธีการแก้ปัญหา 1. สร้างข้อตกลงในการรับประทานอาหาร
2. ขอความร่วมมือจากนักเรียนทุกคนในการรับประทานอาหารอย่างมีระเบียบวินัยและไม่พูดจากันในขณะรับประทานอาหารกลางวันค่ะ
3. จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหาร
หลักธรรมที่นำมาใช้นะคะ มงคล 38 ประการ ข้อที่ 9 มีวินัยค่ะ
คุณธรรมอัตลักษณ์ คุณธรรมเป้าหมายด้านความมีวินัย พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรมีมารยาทในการรับประทานอาหาร และไม่พูดคุยกันขณะรับประทานอาหารค่ะ
วิธีการชี้วัดผลและการประเมินผล 1. วิธีการวัดผลได้แก่ สอบถามความพึงพอใจและการประเมินการรับประทานอาหารค่ะ
2. เครื่องมือวัดผลได้แก่แบบสอบถามความพึงพอใจและแบบประเมินผลค่ะ
3. ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 11:30 น.ถึง 12 น.ค่ะ
The title of our project is Quiet Please. The problem is the students do not have good manners and do not have good discipline when they eat lunch.
The cause of this problem is based from the reality that students like to talk when they eat lunch. The target group of this project is the target of group project is the sorry, again please. The target group of this project is the target group of this project is quantitative. The student from grade 1 to grade 6, 662. Qualitative student from grade 1 to grade 6 of Wat Benchamabophit have good manners and not talking while eating lunch.
To evaluate the project, we will create one advertisement, two, sign and good discipline. We will also follow the principle of 38 steps toward enlightened living. Query number 9. This is good discipline.
We will also follow the positive indicator, which is the student not talking while eating lunch.
We also have the method of measurement and evaluation, which is satisfaction inquiry.
And the two of evaluation are 1. Qualitative for of evaluation from on eating lunch.
And the last, the timing of evaluation is 11:30 a.m. to 12 noon.
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวดีมากนะคะ ดีมากๆเลยนะคะตื่นเต้นนิด